วันนี้น้องไกด์จะพาเพื่อนๆมาดูทำกังหันลมจ้า น้องไกด์ติดสติกเกอร์ลงไปเลยกังหันลมด้วย พี่กายก็ช่วยน้องไกด์ติดเหมือนกัน วันนี้น้องไกด์ไปทำหังลม ช่วยทำเหมืองแร่ที่พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ กังหันลมกระดาษของน้องไกด์สวยไหมคะ เวลาลมพัดมามันจะหมุนหมุนด้วย ไกด์สนุกมากเลย ถ้าลมไม่พัดมา เราสามารถถือกังหันลมวิ่ง แล้วมันก็จะหมุนเอง ฟังนี้น้องไกด์สนุกมากๆเลยค่ะ